วันนี้ ป้ากันน้ำนั้นเนาะป้ากับตื่นเต้นน้ำนั้นนี่ ดู มันมีหน่วยดีเลยนะ
อย่างนะ
มันมีหน่วยดี ฝนตกหำ จะไป ตามหมกตามมากันเด้อ ทำเอาเงินเมื่อกี้ทำเอาหน้าครับผมพอกะหนตาหนตัง เป็นชิปเปอร์เฮีย กว่าจะไปได้กว่ารถจะไปได้ นี่ทำเอากะอาศัยว่าเก็บเอากิโลเนาะ ขายขยะกับกิโลละหกสิบเซน ดอกว่าจะได้มันก็ต้องทำเล่งเอายอดเนาะไปดราม่ามาเอ้ยเก็บบดีจะอันจะอี เก็บแห้งมันจะจ้ำพอกันนี่ฝนตกมาของเสียหายหมดนี่ ดีกว่าเก็บแห้ง เก็บจ้ำเจ้าของฟาร์มได้ของไปขายนะครับนี่ เก็บจ้าเก็บปตันพอกันเน่าหมด เสียขยะหมด พอได้ขายซ้ำ ก็ไปดราม่ากันอย่างจะได้หู้เป็นมาทำเอาเงินเนาะ แม่นทำงานเอาหน้าที่ไหนฮะ นี่หนทางที่ รถติดอยู่หันมันยากมันยิงไปไปได้อย่างนั้น ดู หวานเจี๊ยบกูจี อาทิตย์หน้ากัน อาทิตย์หน้ากันหงอยกินแก๊บพองเนาะ กินเต็มติดนี่ไปละ เออกูไหนเป็น สี่ห้าปันมันกะ ดอน
อืม
ติดหน้ากินแก๊บเนาะ เนาะเมียเอาออกหมดละ ไม่เน่า ไปกลับมือโลปุ่นเนาะ
โอ้
ห้าสิบ ห้าสิบกิโล เข้าสองโลกัน ร้อยละ ร้อยหนึ่งหกสิบดอลกะไปกลับสองโล นี่มันหน่วยมันแตกหมดแล้วพอกะไปจีแกงว่าพอกะก้นมันแตกหมด ถึงจะเขียวมันก็แตกหมดน้องก็เป็นเชื้อราเป็นนี่หมดแล้ว บดี โอ้ ตั้งกินเต็มไป หวานหมูนะ ไปมาดามุงดามากันเด้อ พ่อกับพ่อบ่ได้บ่พ่อกับไก่ไปฮะ เคลียร์มือเคลียร์แบบปัดไปทางหน้าท่านทับบ่พอนะ ไปไปดามาคอมเมนต์จะอันจะอี ขั้นต่อไป นะพอพอไปบ่ได้บ่พอกับเคลียร์ไก่ไปฮะเด้อ โอเคครับผมเดี๋ยวจะโละลงก็พอไม่เลยเลย ครับ